Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย นี่แค่เริ่มต้น ช่วงชีวิตวัยรุ่นตอนปลาย ไปจนถึงวัยเริ่มทำงาน 20-30 ปี หรือกำลังจะสร้างครอบครัวของตัวเอง อย่าเพิ่งท้อแท้หรือถอดใจนะคะ นี่เพิ่งแค่เริ่มต้นค่ะ นักศึกษาคนหนึ่งบ่นหลังได้รับงานจากอาจารย์ไปทำว่า โจทย์ยากเกินไป ทำไม่ได้หรือคิดไม่ออก แน่นอนถ้าง่ายก็ไม่เรียกว่าโจทย์ มันต้องยากสำหรับเขาอยู่แล้ว เพราะเขาไม่เคยเจอโจทย์ในชีวิตแบบนี้ และไม่เคยฝึกฝนมาก่อน หรืออาจจะไม่ชอบที่จะคิดแก้ปัญหาด้วยซ้ำ อาศัยฟังบรรยายจบแล้วกลับไปใช้ชีวิตตามที่อยากใช้แบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้สมองมาก โดยไม่คิดว่าการเรียนในแต่ละวิชาคือการฝึกแก้โจทย์ชีวิตที่ต้องเจอในอนาคต โจทย์ในห้องเรียนไม่ใช่โจทย์ที่ใช้ฆ่าผู้เรียนให้ตาย แต่เป็นการท้าทายที่วันหนึ่งเมื่อเขาออกไปทำงาน เจอโจทย์ชีวิตอีกมากมาย เขาจะรู้ว่าโจทย์ในห้องเรียนวันนั้นมันกระจอกมาก เช่นเดียวกับสาวคนหนึ่งวัย 20 ปลายๆ เข้าสู่วัยทำงานและเพิ่งได้ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างที่เธอเลือกได้ไม่นาน มักตัดพ้อกับปัญหาที่เข้ามาเสมอๆ เช่น เหนื่อย ทำไมต้องอดทน โลกใจร้ายกับเราจัง ใครๆก็บ่นได้ค่ะ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าบ่นแล้วหายเหนื่อย มันยังไม่จบแค่นั้น วัย 20-30 ปี เป็นแค่การเริ่มต้นใช้ชีวิตจริงต่างหาก พวกเขาต้องเจอบททดสอบอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งเป็นโจทย์ชีวิตที่ยากขึ้น เจอเพื่อนร่วมงานสารพัดรูปแบบ ทั้งจริงใจและไม่จริงใจ เจอผู้บังคับบัญชาที่งี่เง่าบ้าง ไร้ธรรมาภิบาลบ้าง เจอความกดดันจากงาน เงินเดือน สภาพแวดล้อมที่แย่ คนที่คอยเอาเปรียบ หรือแม้แต่เพื่อนที่เป็น toxic ยิ่งมีครอบครัวแล้วยิ่งต้องเผชิญปัญหาชีวิตคู่ที่มาจากต่างพ่อต่างแม่ โดยไม่รู้ว่าเขาหรือเธอจะเป็นคู่ชีวิตหรือไม่ หรือแค่อยู่ด้วยกันเพราะสัญญาต่อหน้าสังคม และสร้างภาพในโซเชียลไว้แล้ว หากเข้าสู่วัยแกร่ง ยังมีเรื่องราวอีกนับไม่ถ้วนที่เราคาดไม่ถึง หรือโลกอาจจะใจร้ายกับเรามากกว่าที่เราคิด เช่น อยู่ๆถูกเลิกจ้าง อยากรวยแต่ลงทุนผิดพลาดจนเป็นหนี้มหาศาล ลูกสุขภาพไม่ดี พ่อแม่ป่วย คนรักจากไป หรือแม้แต่ตัวเองได้โรคประจำตัวมาแบบงงๆ มีคดีความ ถูกโกง เหล่านี้ไม่มีใครวางแผนให้เกิดหรอกค่ะ สิ่งที่คนวัยแกร่งอยากบอกวัยหนุ่มสาวก็คือ นี่แค่เริ่มต้นชีวิตเท่านั้น โจทย์ยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ แค่พยายามให้มากขึ้น อดทน ยอมรับ และแก้ปัญหาต่อไป อย่างไรซะ เราก็ต้องเจอโลกใจร้ายอีกเรื่อยๆ ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ